ง่วงเหรอ ง่วงไหม ฮะ อ๋อ ง่วง ง่วงมากเหรอลูก อ๋อ ง่วง ง่วงมากไหม อ๋อ ง่วงมาก โอเค โอเค โอ้ย แล้วแต่ทำไมหล่อจังเลยอ่ะ คนง่วงทำไมหล่อจัง หล่อไหมคะทุกคน หล่อเนาะ เออ หล่อมาก โอ้ย ไม่เชื่อหรอกง่วงอ่ะ พอจะถ่ายคลิปบอกง่วง เอ้ย ทำไมพี่ด้าหล่ออย่างเงี้ยเนี่ย ทุกคนว่าพี่ด้าหล่อกันไหมครับ หล่อไหม หล่อไหม โอ้โห หล่อ หล่อเนาะ เนาะ โอเค <laughs> ง่วง ง่วงอย่างเดียวเลย ดู ดูนอน ดูนอน โอ้ย หล่อกระต่าย มีโบด้วยเนี่ย เอา พี่ด้านอนก่อนนะคะ พี่ด้าง่วงเนาะ เนาะ โอเค